ถ้างานที่มันผิดงานที่มันผิดไปจากแบบมันเกิดจากอะไรเกิดจากทำผิดแล้วก็ คุมผิดใช่ไหมครับ ใช่ไหม
กรณีนี้กรณีที่เดชาบอกเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนจาก 53.5 เป็น 8.5
ครับ ก็คือ ผู้ออกแบบรับผิดชอบเอาเราเฟรมก่อนนะผมตอบผมเนี่ยกำลังจะไล่ไปตอบพี่แหละ
ครับ
ผู้ออกแบบรับผิดชอบเรื่องแบบ ผู้คุมงานรับผิดชอบเรื่องการคุมงานให้เป็นไปตามแบบ
รับเหมา
ผู้รับเหมารับผิดชอบเรื่องการทำให้เป็นไปตามแบบถูกไหมครับทำให้เป็นไปตามแบบและรายการและอะไรสเปคอะไรก็ว่าไปอะนะ เรากับผู้รับเหมาก็จะพ่วงกันอยู่แหละ เรากับผู้รับเหมาจะพ่วงกันอยู่ แต่ความรับผิดชอบในแง่ของการเป็นรูปธรรมเนี่ย ใครรับผิดชอบก็อีกเรื่องนึงในเงื่อนไขของสัญญาเรารับผิดชอบหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะแต่ส่วนใหญ่ผู้รับเหมาก็จะรับผิดชอบเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นทีนี้ย้อนกลับมาว่าแบบผู้ออกแบบรับผิดชอบเรื่องแบบ สิ่งที่ทำ value แบบเปลี่ยนหรือเปล่า แบบเปลี่ยนหรือเปล่า เปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนใช่เปล่า
ดูฟังแล้วมันก็ต้องมันเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
จากท่ออันนี้เป็นท่ออันนี้เปลี่ยนแบบไหม
ไม่ถึงกับเปลี่ยน
ไม่ถึงกับเปลี่ยน
แค่ลดสเปค
ลดสเปค
ใช่ แต่ข้อกำหนดก็บอกว่า 13.5
รูปแบบก็สเปค อยู่ตัวเดียวหรือเปล่า
เปลี่ยนกับลดนี่เหมือนกันไหม
เปลี่ยนกันลด
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนไปทางเพิ่มกับเปลี่ยนไปทางลด ใช่ไหม ใช่ไหม
ลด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 
แล้วก็เปลี่ยนแล้วแก้ไขใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่มันเปลี่ยนจากแบบเดิมที่ผู้ออกแบบ
ลด ลดลดครับ
ออกแบบไว้อะ
ผมกำลังนึกถึงรูปแบบกรอบของตึก อันนี้เราพูดแค่ท่อตัวหนึ่ง
ใคร จะมีใครรับผิดชอบได้บ้าง ผู้ออกแบบรับผิดชอบเรื่องแบบ ผู้ออกแบบจะไม่รับผิดชอบได้ก็ต่อเมื่อแบบนั้น
ไม่ถูกตามที่ออกแบบไว้
แบบมันไม่ได้ถูกนี่หว่า ไม่ได้เขาออกแบบไว้เป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายคุณไปก่อสร้างแล้ว คุณไปเปลี่ยน
ครับ
ถ้าคุณเป็นผู้ออกแบบคุณจะยอมไหม กับสิ่งที่เขาอยู่ดีๆเขาเอาไปเปลี่ยน คุณจะยอมก็ต่อเมื่อคุณได้รับรู้
รับทราบ
รับทราบ
ครับยอมรับ
ยอมรับ
อ่า
ถูกไหม
ดังนั้นต้องคุยก่อน
เพราะฉะนั้นต้องคุยก่อนไหม
ต้องมีหนังสือใช่ไหมอย่างนี้ต้องมีหนังสือ
ใช่ ไม่
จาก owner แจ้งไปที่ผู้ออกแบบ
ถ้า ถ้ามีหนังสือผู้ออกแบบไม่แก้ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้ทำไมถึงไม่แก้ได้
ไม่แก้ได้ไหมไม่แก้ได้ก็ไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้
ไม่แก้ได้ เข้าใจครับไม่งั้นวิศวกรสถาปนิกที่ทำวิชาชีพอยู่ ใครมาสั่งให้ทำอะไรก็ทำได้หมดสิแล้วจะ
อ่า
เรียนหนังสือมา ทำไม
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คนที่เขาเรียนหนังสือมาแล้วฝึกมือกันมาเนี่ยแล้วเป็นทำวิชาชีพอยู่เนี่ยก็มีระดับขั้นของเขาอยู่ใช่ไหมภาคีสามัญวุฒิอะไรเนี่ยแล้วเขาก็ออกแบบของเขาอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่เขาออกแบบคืออันนี้ ออกแบบเสร็จเขาก็เซ็นออกแบบ การเซ็นนั้นแปลว่าเขารับผิดชอบไหม
ครับรับผิดชอบ
รับผิดชอบเขารับผิดชอบอยู่ในแบบตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าเรายึดหลักอย่างที่ผมบอกผู้ออกแบบรับผิดชอบเรื่องอะไรเรื่องแบบ ผู้คุมงานรับผิดชอบเรื่องอะไรรับผิดชอบให้ทำงานคุมงานให้เป็นไปตามแบบ ผู้รับเหมารับผิดชอบอะไรรับผิดชอบทำให้เป็นไปตามแบบ ตอนนี้แบบมันเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไป ผู้รับเหมาทำตามแบบที่ผู้ออกแบบทำไว้หรือว่าผู้รับเหมาทำตามแบบที่เปลี่ยนไป ถ้าผู้รับเหมาทำตามแบบที่เปลี่ยนไป ถ้าเกิดปัญหาใครรับผิดชอบ ถ้าผู้ออกแบบไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนแบบ
ผู้รับเหมารับผิดชอบ
ผู้รับเหมารับผิดชอบ ผู้รับเหมาจะบอกว่าคนคุมรับผิดชอบไหม
นิดหนึ่งต่อนิดหนึ่งเลย
อ้างไหม
อ้างกันแล้ว
อาจจะอ้าง
จะอ้าง
อ้างว่าอะไรอ้างว่าก็ consult บอกให้เปลี่ยน ทีนี้เราก็ไป defend เอาเองแล้วกันผู้ออกแบบจะหมดภาระไหมเวลาเขาไปพิพาทกันผู้ออกแบบจะต้องขึ้นไหมเขาก็ขึ้นแค่ว่าเนี่ยแบบเขาเป็นแบบนี้แต่ส่วนที่ทำตรงนี้เขาไม่รู้นะ
ครับ
ถ้าทำตามนี้ไม่มีความเสียหายแน่นอนเพราะเขารับผิดชอบ แต่ถ้าทำตามนี้เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่ง ก็เอาคนที่สั่งและคนที่ทำไปคุยกันเองแล้วกัน เข้าใจยังครับเพราะฉะนั้นในการทำอะไรที่มันเปลี่ยนจากแบบเนี่ยถ้าเรายึดหลักเลย ว่าแบบผู้ออกแบบรับผิดชอบแบบผู้ออกแบบรับผิดชอบถ้าแบบเปลี่ยนแปลงแล้วจะให้ผู้ออกแบบรับผิดชอบผู้ออกแบบก็ต้อง รับทราบกับแบบนั้นหรือเซ็นรับทราบเรียบร้อยแล้วว่าแบบเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถึงเกิดปัญหาว่าเวลาผู้คุมงานไปทำงานแล้วสั่งแก้แบบ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอะไรบ้าง 1ผลกระทบเรื่องเงิน2ผลกระทบเรื่องเวลา3ผลกระทบเรื่อง วิชาชีพ เพราะอยู่ดีๆไปเปลี่ยนแบบเขาได้ไหม ไอเปลี่ยนกระเบื้องจากสีหนึ่งเป็นสีหนึ่งยังไม่เป็นไรมาก ไอไปเปลี่ยนเรื่องของโครงสร้างเรื่องของวิศวกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยมีปัญหาเลยนะครับ ถ้ามัน มีความเสียหายหรือมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกย้อนกลับมาเลยว่าแบบชุดที่กำลังทำอยู่เนี่ย เป็นของใคร ผู้รับเหมาจะบอกว่าแบบชุดที่ทำอยู่ได้รับการอนุมัติจาก ผู้งาน ใช่ไหมครับผู้งานจะบอกว่าการอนุมัตินี้ไม่ได้หมายความว่าผู้รับจ้างจะพ้นผิดถ้าในกรณีที่เอาไปทำแล้วเกิดความเสียหาย ใช่ไหม <laughs> ถูกไหม
ถูกต้องถูก
ถูกไหม เนี่ยเพื่อนบอกว่ามีตัวสีแดงๆเนี่ยผมจำได้สนิทเลย ใช่ไหมการอนุมัติครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้รับจ้างจะพ้นผิดหากปรากฏว่าการอนุมัติผลนี้กูทำผิดเอง
ถูกต้องนะ
ใช่ไหม
ตัวเบลอแดงเถือกเลยเขียนไว้
ถ้าผมอนุมัติผิดผมไม่รับผิดชอบแปลว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น มึงผิดแต่มึงไปทำ
<laughs> ถูกไหม
แต่กูอนุมัติกูไม่ผิด
โอ้นี่ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเหรอ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเนี่ย
เหรอภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
ไม่รู้จำ
อ้าว เห็นอะไร จบแล้ว เขาบอกว่าอะไรเนี่ย นี่ให้เข้าได้หรือเข้าไม่ได้ เข้าได้
ได้
แต่
โพสต์
ปิด ถ้าไปเจอป้ายหน้าห้างแบบเนี้ย
ทุบกระจก
<laughs> อยู่ดีเราเสร็จโครงการเรียบร้อยเลยเสร็จพรุ่งนี้เปิด เขาบอกเฮ้ยมึงไปทำป้ายปิดหน่อยวะ เราคงจะได้รับคำชมเชย เป็นบ้านแบบนี้ เป็นยังไง
ลงดินไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าแบบเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้นะ
ก็ดีไซน์
เอาแบบเอานี้เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาตะกี้อันนี้เจออะไร
อยู่ในห้องครัว
อันนี้เจออะไร
กลางต้องอยู่ที่ทีวี ทีวีถูกตำแหน่งแต่น่าจะไม่ถูกตำแหน่ง
ถูกแบบ ถ้าสมมุติถูกแบบนี่ทำไงเนี่ย ตำแหน่งถูกต้องตามแบบเลย
ถูกแบบมันไม่ถูกใจแน่นอน
อ๋อโดนไหม
โดน
เพราะฉะนั้นสิ่งแบบนี้ต้องทำไงก่อน
คอมไบก่อน
คอมไบก่อนใช่ไหมครับ คอมไบเสร็จแล้ว
ยกเว้นป้ายมาทีหลัง
ใช่ อันนี้เจออะไร ถ้าถูกต้องตามแบบจะเป็นข้ออ้างได้ไหม ก็ไม่ได้นะบางที มันคือกำลังจะสื่อสารว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นไปตามแบบเนี่ยบางทีมันก็ บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเรา ยึดติดว่าอ้าวพี่แล้วพี่จะไม่ให้ผมทำตามแบบเหรอ ได้ไหมอันนี้มันก็คือคิดซ้ายมันซ้ายสุดแต่ขวาสุดเกินไปไง บางทีเราดูจากแบบแล้วเราอาจจะมีความเห็นหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรก็ได้ที่มันดูแล้วมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่อ่ะก็ให้คำแนะนำได้ นะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้
ฆ่าตัวตาย
ถ้าเจอแบบเมื่อกี้คงจะต้อง ใช่ไหม อ้าว PPS ให้บริการอะไรครับ ให้บริการอะไร PPS ให้ธุรกิจบริการไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ครับ
ฟังดูไม่ค่อยดี หรือฟังดูดี ธุรกิจบริการอะไรครับ บริการอะไรเราบริการอะไรเนี่ย คุมงาน คุมงานใช่ไหมครับ บริหารโครงการคุมงานต่างจากบริหารยังไง เสร็จ เวลาเราทำงาน สิ่งที่เป็น ที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีก่อนระหว่างหลังที่แกบอกตะกี้เนี้ยมีแค่3ขั้นตอนนี้เองอยากจะทำอะไร ทำ PM มั้งทำ CM มั้งทำคุมงานมั้งอันนี้คุมงานนะ Supervision นี่คือคุมงานนะ Inspection นี่คือตรวจงานนะ เพราะฉะนั้น Inspection เนี่ยก็จะอยู่แค่ตรงนี้ตรวจงานนะครับ ออกแบบ บริษัทเราก็ออกแบบมั้งคุมงานมั้ง คุมงานต่างจากตรวจงานไงครับ คุมงานต่างจากตรวจงานไงเราเป็นคนคุมงานหรือเราเป็นคนตรวจงาน หรือว่าเราเป็นคนคุมงานแต่เราทำงานตรวจงาน มีไหม ผมจะเลิกภายใน3นาทีนี้แล้ว ขอคำตอบหน่อยครับอ่ะมองหน้า ตอบเลย คุมงานนั่นแหละ คุม
งานถ้าว่าต้อง เสร็จป้ายครับ ป้ายโครงการ
อะไรวะงง
เสร็จป้าย หน้าโครงการ
ครับ อะไรอีกครับ คนข้างๆช่วยตอบ สะกิดเพื่อนหน่อยดิ คนไหนก็ได้ <laughs> เอาละเดี๋ยวเรา
เขียน นะฮะ พี่แชะ
ตอบคุมงานต่างจากตรวจงานยังไงครับ
คุมงานเราต้องดูก่อนที่จะคุมงานเราต้องดู shop และแบบ
อืม
เพื่อเราออกไปคุมงาน
อืม
การตรวจงานคือไปหน้างาน เราดู shop แล้วตรวจงานหน้างานคือการตรวจสอบ
อืมแต่เพื่อนดิ จะให้ใครตอบต่อ เชิญ
คุมงาน ต้องดูตามมาตรฐานของแบบก่อนว่ามีอะไรบ้างสเปคเป็นไงบ้าง
อืม
ที่จะไปดูหน้างานได้
อืม
นะครับ ถ้าตรวจงานมันตอนนี้ของ PVS ที่มีพวก IEC TCR อยู่แล้วเราก็ต้องไล่ตาม
อืม
item แต่ละตัวแต่ละตัวก่อน
อืมส่งต่อเพื่อนเลย คนไหนดี
ตรวจ
<laughs> เอาว่าไงคุมงาน
คุมงานมันก็เหมือนการบริหารงานนะครับ ก็ต้องมีการบริหารคุณภาพอะไรพวกแบบเลี่ยนอะไรพวกเนี้ยส่วน
อืม
inspection ก็ ต่อจากการคุมงานก็คือการไปตรวจคุณภาพที่เราได้วางแผนไว้
อืม
ก่อนหน้านี้แล้วให้มันเป็นตรงไปตามแบบ
อืม ครับ
ครับ
ส่งต่อเพื่อนเลยครับ คุมงานตรวจงาน
คุมงานคือคุมงานให้ตรงไปตามแบบแปลนแบบ ตรวจงานคือว่าไปตรวจว่าทำแบบถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ตามที่แบบควบคุม
อืม ส่งเพื่อน เอาเราเว้ย เอา
ควบคุมงานคือขั้นแรกก็ควบคุมงานให้ตรงไปตามรูปแบบ อย่างที่เคยคุยที่ไว้แหละ ไอ้ส่วนที่ ตรวจงานคือตรวจให้ มันตรงก็ตามที่รูปแบบไว้
อืม
ก็คงมีอยู่แค่สองจุดเนี่ย
ส่งต่อ
นู่น
<laughs> เอา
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 ยังไม่แตะ
เออ อืม
มีนั่น
ส่งไปทางนู้นบ้างดิ
โยนข้ามเลย
เออ
เดี๋ยวจ้า
<laughs> เดชาเอาเดชาแล้ว ควบคุมงานกับตรวจงาน ควบคุมงานว่าไง
เหมือนป๋าเหมือนป๋า
เหมือนป๋าอ๋อ สมชายต่อ ใกล้ใกล้ยัง อ่ะส่งต่อนี่ส่งต่อหมูใกล้ใกล้เคียงแล้ว ไม่มีเพื่อนสบตาเลยอ่ะไม่มีใครสบตาเลยอ่ะ
ควบคุมงานก็ควบคุมเรื่องเวลาคุณภาพควบคุมคุณภาพงานควบคุมเรื่องราคา ส่วนการตรวจสอบ งานก็ IEC ก็บังคับอยู่แล้วว่าเราจะต้องไปตรวจรายละเอียด หรือเอ็กซเรย์อะไรต่างๆในรายละเอียดที่ จะได้รับมอบหมายในสเปค
อืมอืม
นั้น
อืม
น่าจะถูก น่าจะเป็นคำตอบที่ถูก
หมดยัง
ผมว่า
น่าจะถูกซื้อ
ต่อนี่จริง
เหมือนกันผมลอกได้เลย
เพราะฉะนั้นตะกี้ที่มีเรื่อง D เสียใช่ไหมครับ D S I A ใช่ไหมครับ D คือ ไม่เลว D คือ D คืออะไรอ่ะเอา ลูกพี่สอนลูกพี่ใหญ่เลยนะเนี่ย ดูคือ ทำใช่ไหม S คือ supervision ใช่ไหมใช่ป่ะ ใช่ใช่ไหม supervision หมายถึง คุมใช่ไหมควบคุม I คือ inspection คือ ตรวจสอบ A คือ audit ก็คือกำกับใช่ไหมครับเห็นไหมมันมีทั้ง S มีทั้ง I ใช่ไหมครับควบคุมก็เหมือนที่เพื่อนบอกก็คือควบคุมก็กระจายไปอยู่ว่าควบคุมคุณภาพควบคุมเวลาควบคุมเงินอะไรก็ว่าไป ความปลอดภัยที่พี่ว่าเห็นไหมควบคุมสิ่งแวดล้อมเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้า inspection อย่างเดียวตรวจคืออะไร พี่ตรวจเหล็กหน่อยใช่ไหมพี่ตรวจคอนกรีตหน่อยอย่างเงี้ย inspection ใช่ไหมครับ ตรวจในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะ ตรวจในสิ่ง แต่การควบคุมนี่คือการควบคุมตั้งแต่เริ่มดำเนินการนะครับควบคุมเพราะฉะนั้นควบคุมคุณภาพควบคุมเวลาควบคุมเงินที่เราท่องๆกันอยู่เนี่ยแหละครับควบคุมความปลอดภัยควบคุมเรื่องความเสี่ยงควบคุมสิ่งแวดล้อมควบคุมอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเนี่ยคือการควบคุมงานนะครับแต่ถ้าการตรวจงานเนี่ยก็คือแค่ไปตรวจ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแล้วเราไปตรวจ เหล็กสมมุติตรวจเหล็ก จะเทคอนกรีตอยู่ บ่ายโมงเนี่ย แล้วไปตรวจแล้วเนี่ยเหล็กผิดเนี่ย ได้ควบคุมไหม
ไม่ใช่ ไม่ได้พวก
<laughs> ไม่ได้ควบคุมใช่ไหม เข้าใจยัง
ใช่ปล่อยเขาเข้ามาแต่ตอนนั้นไม่ได้ตรวจ
แล้วเขา แล้ว ถ้าเราเป็นแค่ inspector เรารับงานบริการแค่ inspector อย่างเดียวเราไปตรวจแล้วมันผิดเนี่ยหมดหน้าที่เรายัง เขาจะด่าเราไหมว่าเราไม่คุม
ไม่ได้
ไม่ด่าเพราะเราเป็นคน
ตรวจ
ตรวจเพราะเรารับบริการมาแค่ตรวจแต่ตอนนี้เรารับบริการมาคืออะไร
ตรวจ ควบคุม
ควบคุมเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอเหล็กแล้วมันผิดก่อนที่มันจะเทอยู่ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย โดนไหม โดนเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมเพราะเราไม่ได้ควบคุม การควบคุมก็มีตั้งแต่ก่อน ระหว่าง หลัง อันนี้คือก่อนก่อสร้างระหว่างก่อสร้างและหลังก่อสร้างแต่ถ้าการควบคุมก่อนติดตั้ง ระหว่างติดตั้ง หลังติดตั้ง ก่อนที่มันจะติดตั้งเหล็กอะไปดูหรือเปล่า ในระหว่างที่มันกำลังลงเหล็กอะไปดูหรือเปล่า หรือไปดูแค่หลังจากที่เขาเสร็จแล้วจึงเห็นว่ามันผิดเพราะฉะนั้นถ้าหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วแล้วเห็นว่ามันผิดก็แสดงว่าเราทำหน้าที่แค่ไป ตรวจ เราไม่ได้ทำหน้าที่คุม เจ้าของงานเขาเข้าใจว่าเราตรวจหรือควบคุม ควบคุม เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ตรงกันแล้วนะว่าเราควบคุม เราไม่ใช่ตรวจ โอเคไหม เราจะพักทานข้าวแล้ว ได้เวลาไหม ได้ฮะ เดี๋ยวเราพักนะครับแล้วก็มาอีกทีบ่ายโมงคุณประวัติเขารอตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ